ครับคราวนี้มาแนวตั้งนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโบสถ์มันสูงมากนะครับนี่เป็นงานไฮไลท์ของกอธิกเลยแนะนำมากใครมาอย่าพลาดโบสถ์นี้เลยเด็ดขาดเลยนะฮะลองดูข้างหลังผมเลยครับนี่คือโบสถ์แบบกอธิกแท้ๆนะฮะ บ้านเราไม่มีแน่นอนนะครับเขาเรียกว่ามหาวิหารเมืองแห่งเมืองเคิร์นนะฮะที่มันได้ใหญ่ขนาดนี้ก็เพราะว่าเคยเป็นเมืองสำคัญเป็นชุมทางการเดินทางด้วยแล้วก็เคยมีพระสังฆราชมีพระคาร์ดินัลอยู่ประจำตรงนี้นะครับ เป็นสายศิลปะสถาปัตยกรรมแบบฝรั่งเศสนะฮะข้างบนเห็นไหมเห็นมี tower สองอัน มีหอระฆังสองอันนะครับสูงมากนะครับเข้าไปข้างในยิ่งรู้สึกว่ามันใหญ่มากจริงๆนะฮะ วิหารกอธิกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็คือเซนต์ปีเตอร์นะฮะรองลงมาก็คือที่มิลานนะครับส่วนนี้จะเน้นที่ความสูงสังเกตดูว่าทางเยอรมันจะเน้นความสูงนะฮะที่อูมสูงที่สุดในโลกนะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะตอนนั้นเขาทำแข่งกันปรากฏว่าอันนี้ทำไม่ทันนะฮะอันนี้ค้างอยู่ตั้งนาน กว่าจะเสร็จนะครับ แล้วก็ส่วนประดับต่างๆเนี่ยให้ดูตุ่มตุ่มบนสุดนู้น นะฮะเขาจะมีสเกลให้ดูข้างล่างว่าจริงๆแล้วมันใหญ่ขนาดไหนนะครับทางด้านข้างของผมเนี่ยทางด้านซ้ายผมนะฮะ นะอ่ากล้องจะแพนไปดูได้นะครับนี่ก็คือตุ่มมันจะต้องใหญ่ขนาดนี้ ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ อยู่ข้างบนนะตอนช่วงสงครามก็โดน โดนทำลายไปเยอะนะฮะรอบๆนี้เกลี้ยงเลยเนียนเหมือนมีรูปถ่ายเยอะแยะนะฮะแต่ว่าโบสถ์เนี้ยด้วยความศักดิ์สิทธิ์นะครับของโบสถ์ก็เลยรอดพ้นมาอย่างดีนะฮะ รอดพ้นมาอย่างดีนะครับเออนะฮะ ทีนี้ณเวลานี้เป็นเวลาประมาณทุ่มครึ่งนะฮะคุณจะเห็นว่าหน้าร้อนนะอุณหภูมิตอนนี้ประมาณยี่สิบหกองศานะครับ สถานะของโบสถ์นี้นะฮะ เป็นโบสถ์กลางเมืองนะฮะโบสถ์ประจำเมืองเขาเรียกว่าดอมนะ ดี โอ เอ็ม นะฮะโบสถ์ประจำเมืองเลยเห็นว่ามันใหญ่มากผมไม่รู้จะอธิบายให้พวกเราอธิบายให้เข้าใจยังไงผมก็เลยต้องพามาดูนะครับว่ามันใหญ่ยังไงนะฮะนี่แหละ คือต้องมาผมพาพวกเรามาดูทุกคนไม่ได้ผมก็เลย ต้องมาทำวิดีโอให้ดูง่ายกว่านะฮะประหยัด ประหยัดหลายๆอย่างมากกว่านะครับ ลองดูตัวสเกลเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะฮะพามาดู นะฮะ เห็นสีไหมฮะความแตกต่างของสีสันนะครับ สิ่งต่างๆตรงนี้เป็นซุ้มประตูนะฮะที่เป็นซุ้มประตูนั่นคือความหนาของผนัง นะฮะเป็น wall bearing เนาะ แล้วข้างในถึงจะเป็นแบบเอ่ออ่าข้างในถึงจะเป็นแบบกอธิกนะครับ ให้ดูดูสีของหิน นะฮะ มีสีเก่าและสีใหม่เห็นไหมฮะและให้ลง detail ด้วยนะครับสีตรงนี้เป็นสีดำเนี่ยเป็นแบบเก่าของเก่านะครับเป็นหินปูนนะฮะหินทรายนะครับแล้วเขาก็แกะสลัก ส่วนอันนี้เติมเข้าไปนะฮะตัวใหม่นี้เติมเข้าไปนะฮะ โดยใช้วัสดุเดิมนะฮะ ตัวคนทำเนี่ยกับตัวโรงงานเนี่ยอยู่ที่เดิมนั่งทำอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่เติมเข้าไปเติมเข้าไปเรื่อยๆนะฮะตรงไหนพังก็หักหักก็เติมเข้าไปนะฮะมันก็เลยเป็นสีอย่างเงี้ยแดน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 ส่วนที่เขาไม่ได้ล้างเลยก็คือเนี่ยที่เป็นดำๆอย่างเงี้ยนะฮะดังนั้นเนี่ยโบสถ์นี้ก็จะเป็นดำๆอย่างเงี้ยมาตลอด ช่วงเวลาของเขาเลยนะครับจะไม่เหมือนที่ฝรั่งเศสฝรั่งเศสจะขยันล้างมากนะฮะอ่ะจะมีหลักฐานการ มีสงครามนะฮะมันก็จะมีตัวที่เขายังเก็บเก็บไว้อยู่เนี่ยนะฮะมีกระสุน นะครับพวกนี้นะฮะเพราะว่าตรงนี้เป็นสมรภูมิสำคัญนะครับมันมีกระสุนอยู่บ้างนะฮะเนี่ยเขามีกระสุนอยู่ ที่มันยิงยิงเข้าไปนะครับ แต่ว่าที่น่ามหัศจรรย์คือโบสถ์เนี่ยแม้แต่นักบินเขายังไม่กล้าทิ้งระเบิดแล้วก็ไม่กล้าทำลายเพราะว่าเขามีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ส่วนตรงนี้ detail ต่างๆนะนอกจากว่าเขาจะแก้ปัญหาเรื่อง wall bearing แล้วเนี่ยเขาแก้ปัญหาให้มันเข้าไปเป็นชั้นๆชั้นๆนะครับ พอมันเป็นชั้นๆปั๊บเนี่ยมันพัฒนามาจากโรมาเนสนะฮะเขาก็เลยให้เอานักบุญที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยตามชั้นยศเนี่ยแล้วก็เทวดานางฟ้าเนี่ยใส่เข้าไปทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นนะฮะแล้วก็แกะหินเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อ่าเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะฮะนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงหนามากนะครับเพราะว่าต้องการแก้ปัญหาตรงนี้นะฮะไม่งั้นเนี่ยจาก จากทั้งหมดเนี้ยจะเป็นความหนาของผนังหมดเลย เขาก็เลยต้องทำให้มันเว้าเข้าไปเรื่อยเว้าเข้าไปเรื่อยจนถึงประตู ถึงเป็นประตูอย่างนี้นะครับ เนี่ยดังนั้นเนี่ยที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือความหนาของผนังมันเพราะว่ามันสูงใหญ่มากนะฮะ สูงใหญ่มากๆเลยนะครับ ทีนี้ประตูฮะดูประตูประตูเป็นบรอนซ์นะครับที่เห็นเป็นสีเขียวเนี่ยคือเป็นบรอนซ์ที่มันขึ้นสนิมก็จะเป็นสีเขียวนะฮะ บรอนซ์ก็คือโลหะสำริดนะฮะอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ตรงที่โดนมือจับมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เป็นสนิมเขาเรียกพาติน่าเนี่ยมันก็เกิดสนิมขึ้นมานะครับ เนี่ยตรงนี้ทาสีเคลือบให้มันดูสวยๆนะฮะ ประตูจะเป็นโลหะนะฮะส่วนว่าประตูโบสถ์ยุคกอธิกเนี่ยสังเกตดูว่าเขาจะไม่เปิดประตูตรงกลาง เราเป็นสาธุชนเนี่ยเราจะเข้าทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็ออกทางด้านขวา ประตูตรงกลางจะไม่เปิดนอกจากพิธีสำคัญหรือว่ามีพิธีมิสซาเท่านั้นนะฮะ เป็นโบสถ์ที่อยู่มานานมากแล้วนะครับ มากจริงๆนะนานมากๆครับลองดู detail กระจุกกระจิกพวกนี้หาดูไม่ได้นะครับ เนี่ยนี่รอยกระสุน นะฮะ ดู detail ต่างๆนะครับ ก็เป็นโบสถ์ที่สวยที่รูปฟอร์มด้วยแล้วก็ตัวกระจุกกระจิกที่เป็นหินด้วยนะฮะข้างนอกด้วยนะครับ เห็นไหม มีคราบมีพวกคราบที่มันติดตามหินพวกนี้นอกจากว่าเป็นตัวธรรมชาติของมันเองจาก pollution ด้วยจากตัวธรรมชาติของน้ำฝนด้วยอะไรด้วยนะฮะเขาเรียกว่าภาษาบ้านเขาเรียก patina นะครับ มันจะกินเข้าไปในเนื้อแต่ล้างออกได้ นะครับของฝรั่งเศสเขาจะมีน้ำยาล้างเลยเขาจะล้างไปทีละด้านทีละด้านทีละด้านแต่ที่นี่เนื่องจากว่า เขามีวิธีคิดอีกแบบหนึ่งเขาจะไม่ล้างนะเขาจะปล่อยให้มันเป็นคราบพอมันเป็นคราบปั๊บมันจะเกิดการแรงเงาขึ้นของของตัวสถาปัตยกรรมและมันจะเหมือนกับเรา drawing มันนะมันจะสวยเห็นไหมฮะ เหมือนกับเราใช้ charcoal ระบายเป็นน้ำหนัก depth ขึ้นมาแล้วโดนแสงเงามันก็จะสวยด้วยนี่คือเอกลักษณ์ของงานศิลปะแบบกอธิกนะครับ นะ องค์ประกอบต่างๆอย่างเงี้ยนะฮะมันจะเข้ากันหมด นะฮะ ทีนี้ความสำคัญของโบสถ์นี้อีกประการหนึ่งก็คือว่าก่อนจะมีโบสถ์เนี่ยตรงนี้เคยเป็นเมืองของชาวโรมันมาก่อนด้วยนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูหลักฐานของที่มาตั้งแต่สมัยยุคโรมันที่เขามาบุกเบิกเมืองนี้นะฮะมีทั้งโรมันมีทั้งไวกิ้งนะฮะเคยมาอยู่ซ้อนทับกันนะฮะตรงนั้นจะเป็นพิพิธภัณฑ์โรมันนะครับ มีรากฐานมีเสาของยุคโรมันมาสร้างเมืองไว้นะฮะ มีหลักฐานซ้อนทับกันคือไม่น่าเชื่อว่าเมืองเล็กๆเงี้ยทำไมมีถึงมีประวัติศาสตร์เยอะขนาดนี้นะฮะ เห็นไหม ส่วนที่เป็นที่ไม่ไม่ค่อยมีคนมาเดินดูก็จะมีส่วนที่ดำๆไม่ไหม้อย่างเงี้ยนะฮะเยอะนะ ส่วน detail กระจุกกระจิกพวกนี้นะครับ แต่ให้สังเกตอีกอันหนึ่งสำหรับนักออกแบบก็คือสเกลนะฮะขนาดเขาตั้งใจใช้ <coughs> ขนาดเนี่ยมาทำให้เรารู้สึกเกรงขามแล้วก็รู้สึกว่ามีความศรัทธาอย่างยิ่งยวดนะฮะแค่เราเห็นขนาดของโบสถ์เนี่ยเราก็กลัวจะแย่แล้วนะครับ แล้วก็ออกแบบ approach ให้เรารู้สึกว่า พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ไม่ธรรมดามีความศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่เป็นส่วนของนิกายโรมันแคทอลิกนะฮะ เห็นไหม นึกภาพดูว่า เราต้องใช้ความศรัทธาขนาดไหนที่จะสร้างได้ขนาดนี้นะครับถึงแม้ในปัจจุบันก็ตามนะในปัจจุบันเนี่ยแม้ว่าจะมีเครื่องมือทันสมัยมากๆ ก็มันยังไม่มีศรัทธามากพอที่จะทำได้ถึงขนาดนี้นะครับเนี่ยดูกากอยดูอะไรพวกนี้ นะฮะ คุณต้องศรัทธาในศาสนาจริงๆไม่ใช่ว่าจะจ้างด้วยเงินทองได้นะครับ เห็นไหม ตรงนั้นเป็นพิพิธภัณฑ์ชาว ชาวโรมันที่มาตั้งเมืองไว้นะฮะเขาจะขุดลงไปให้ดูรากฐานของเมืองให้ดูด้วยนะครับ นะ ส่วนตรงนี้นะครับ ให้ดูว่า มันจะเป็นโบสถ์ที่อยู่ในลักษณะของ in process ไปเรื่อยๆนะฮะก็คือสร้างกันไม่จบไม่สิ้นนะฮะสร้างไปซ่อมไปเห็นไหมครับ อันนั้นเป็นโบสถ์ที่ unfinished คล้ายๆกับโบสถ์ของกอร์ดี้นะฮะกอร์ดี้เนี่ยเขาศึกษาวิธีคิดแล้วก็แนวทางของยุคกอธิกมาแล้วก็มาสร้างของเขาเองนะฮะก็คือโบสถ์ที่บาร์เซโลนาเนี่ยแต่ว่า ของบาร์เซโลนาเนี่ยทำในยุคนีโอคลาสสิกนะครับแต่ว่าเขาอิงอิงอิงวิธีคิดแบบกอธิกมานะครับ นะฮะโอเคครับ